สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงคลิปวิดีโอนะครับในบทที่ 10 นะครับ Canva นะครับทำงานร่วมกับ ChatGPT นะครับจริงๆเนี่ยความสามารถของ Canva นะครับอย่างที่ทุกคนรู้จักกันคือ Canva นี่คือเป็นช่วยให้เราเนี่ยสามารถออกแบบสร้างคอนเทนต์นะครับสร้างเว็บไซต์ สร้างข้อมูลเนื้อหาต่างๆนะครับจากเทมเพลตที่เขามีการจัดทำขึ้นจากผู้ใช้งานต่างๆเนี่ยที่ทำขึ้นมาแล้วก็เอามาโปรโมทเอามาขายผ่านทาง Canva นะครับทำให้เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานนะครับที่เป็นไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกนะครับ Presentation นะครับงานเอกสารนะครับงานตัดต่อวิดีโอเนี่ยได้ง่ายดายมากๆนะครับต้องยอมรับ ในยุคนี้ นะครับ Canva นี่ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับคนที่ทำงานทางด้าน Content Marketing นะครับหรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านธุรกิจงานขายงานโปรโมทงานประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ Canva นี่ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพเครื่องมือหนึ่งนะครับยิ่งปัจจุบันนี้นะครับการมาของ ChatGPT นะครับทำให้ Canva เนี่ยมีการพัฒนาตัวเองนะครับปรับตัวเองนะครับมีการเอา AI เข้าไปยกระดับช่วยให้เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกราฟิกนะครับผลงานการนำเสนอผลงานภาพ ผลงานเอกสารงานออกแบบต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็รวดเร็วอย่างมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าตัว Canva ก็ยังมีข้อแม้ว่าจะมี AI เข้ามาช่วยก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเรามองว่าข้อจำกัดที่ทาง Canva อาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่า ChatGPT โดยเฉพาะเรื่องของการให้ข้อมูล นะครับที่จะมาใช้ในการทำคอนเทนต์เนี่ยผมจะมองว่าถ้าเราสามารถที่จะเอา Canva กับ ChatGPT มาทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้เราได้คอนเทนต์ที่มีคุณภาพและก็ประสิทธิภาพอย่างมากนะครับตัว Canva เราก็ใช้เพื่อการออกแบบนะครับในขณะที่ ChatGPT คือใช้เพื่อการให้ข้อมูลนะครับเอาไปสร้างสรรค์ผลงานร่วมกันออกมาเป็นตัวโปรโมชั่นนะครับข้อความที่เด็ดๆโดนใจนะครับเนื้อหาที่สามารถนำเอาไปต่อยอดนะครับในการโปรโมทให้คนเนี่ยสนใจใน Product หรือผลิตภัณฑ์ของเราสนใจในคอนเทนต์ของเรา นะครับแล้วก็ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการที่จะทำคอนเทนต์เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะใช้นะครับเวลาค่อนข้างมากในการที่จะทำคอนเทนต์1คอนเทนต์ โดยเฉพาะคอนเทนต์ที่ต้องมีการด้านการออกแบบก็เสียเวลาละถ้าไม่ได้ชำนาญนะครับอันนี้ก็ต้องมานั่งคิดเนื้อหาสาระที่จะเอามาใช้ในการทำคอนเทนต์อีกต้องไปทำการ search ค้นหาจากเว็บไซต์ต่างๆนะเพื่อที่จะเอามาดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็เอามาทำการเรียบเรียง แล้วก็เอาเป็นคำพูดของเรานะครับเอาเป็นไอเดียของเรา แล้วก็มาทำการใส่ข้อมูลนั้นลงไปในงานออกแบบของเรา ซึ่งมันเป็นอะไรที่เสียเวลามาก ครั้นจะไปว่าจ้างคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการทำคอนเทนต์ในเรื่องงานออกแบบ ก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้าง สูงไม่ใช่น้อยนะครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังทำธุรกิจใหม่หรือทำธุรกิจด้วยตัวคนเดียวนะครับทำธุรกิจออนไลน์เงี้ยนะครับในการที่จะต้องไปเสียเงินจ้างเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เราต้องมองว่ามันจริงๆมันจะเป็นกำไรของในกำไรที่เราจะได้เนี่ยมันอาจจะไปตกอยู่กับเสียหมดไปกับค่าจ้างเหล่านั้นนะเพราะนั้นถ้าเราสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองได้ในขณะที่ใช้เวลาที่มีจำกัดอยู่ในการทำเนี่ยนะครับเวลาที่ค่อนข้างจำกัดในการทำเนี่ยแล้วได้ผลงานที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีคุณภาพเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เราช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างมากนะครับในวันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอนะครับการใช้งานเครื่องมือที่ชื่อว่า Canva นะครับกับ ChatGPT เนี่ยเขาสามารถทำงานร่วมกันได้ยังไงนะครับก็จะมาบอกทริคบอกประโยชน์นะแล้วก็บอกวิธีการใช้งานอ่ะนะครับจริงในเนื้อหาในสไลด์ก็จะมีบรรยายนะครับประโยชน์นะครับมันก็จะเพิ่มคุณภาพประสิทธิภาพช่วยเราประหยัดเวลาช่วยให้เราสามารถทำผลิตสื่อโฆษณาสิ่งพิมพ์ต่างๆได้ โดยอัตโนมัตินะครับได้โดย มีไอเดียแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์คุณภาพของผลงานมีคุณภาพนะครับมีคุณภาพของทั้งตัวงานทางด้านออกแบบแล้วก็งานทางด้านเนื้อหานะครับแล้วก็งานที่ได้เนี่ยเป็นงานที่จะมีกลิ่นอายของความคิดสร้างสรรค์นะครับที่ผสมผสานระหว่างตัวเราที่กับ ChatGPT ที่ทำงานร่วมกันแล้วก็เอามารังสรรค์ผลงานออกมาเป็นผลงานออกแบบก่อนที่จะนำมาไปโปรโมทโฆษณาต่างๆนะครับซึ่งนะครับประโยชน์เหล่านี้เนี่ยมันช่วยนะทำให้เราอะไรครับ มันช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาครับมันช่วยทำให้เรามีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับโดยเฉพาะบางคนที่ต้องมีงานประจำอยู่แล้วเนี่ยอยากจะมีเวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงเราก็สามารถที่จะทำคอนเทนต์เพื่อที่จะขายสินค้าเราได้หรือรับจ้างเขาทำคอนเทนต์ให้กับคนอื่นภายในระยะเวลาแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับโดยการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Canva ร่วมกับ ChatGPT นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์อย่างมากนะครับก็นะครับมันทำอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับใช้ในการโพสต์โซเชียลมีเดียนะครับออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ออกแบบคอนเทนต์แล้วก็เอาไปโพสต์นะครับมันใช้เพื่อสร้างผลงานในการนำเสนอนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะทำ ผลงาน หัวข้อที่รับมอบหมายมาเนี่ยจะทำเนื้อหาสาระอะไรไปนำเสนอเราก็ให้ ChatGPT เป็นคนช่วยคิดคอนเซปต์คิดแนวทางคิดข้อมูลหาข้อมูลให้หลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลเหล่านั้นมาสังเคราะห์นะครับแล้วก็เรียบเรียงใหม่นะครับเป็นคำพูดที่มันสละสลวยมากขึ้นแล้วก็เอาไปออกแบบแล้วก็ไปใส่ข้อมูลไปเติมเต็มลงไปใน Canva นะครับเราก็จะได้ผลงานที่เอาไปใช้ในการนำเสนอที่ดูน่าสนใจแล้วก็ดูค่อนข้างว้าวนะครับรวมถึงนะครับจะไปใช้ในการทำรูปแบบในการตอบอีเมลนะครับได้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะทำพวกเว็บไซต์ต่างๆนะครับทำบล็อกนะครับให้ ChatGPT ในการคิดค้นเนื้อหาสาระในขณะที่นะครับเอา Canva มาช่วยในการออกแบบ เว็บไซต์หรือออกแบบบล็อกข้อมูลที่เอาไปโพสต์นะครับให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เพราะนั้น 2 ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยยกระดับการทำงาน โดยเฉพาะฝั่งงานที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านออกแบบ แล้วก็งานที่มี จะต้องมีคอนเทนต์ข้อมูลที่จะต้องเอาไปใส่ในงานออกแบบของเรานะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่ามันจะช่วยทำให้เราเพิ่มโอกาสในการที่จะสร้างรายได้ เพิ่มโอกาสในการที่จะทำงานทำให้งานของเรานี่มันมีประสิทธิภาพในขณะที่ลดเวลาในการทำงานลงนะครับ อย่างมากมายมหาศาลนะครับ เพราะนั้นก็เลยอยากจะเอามาแชร์นะอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับคอร์สนี้ก็จะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการสอนการใช้งาน Canva นะครับ แต่ว่าผมก็จะบอก trick บ้างบางส่วนนะครับ เล็กๆน้อยๆเท่าที่จะสามารถบอกได้ในระยะเวลาที่เราจะใช้ในการนำเสนอนะครับแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนใช้งาน Canva กับ ChatGPT ร่วมกันได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าบางฟังก์ชันนะบางฟังก์ชันที่อยู่ในที่เพื่อนๆเห็นนะที่อยู่ในตัว Canva ของผมเนี่ยนะครับมันอาจจะแตกต่างจากของเพื่อนๆเพราะอะไรครับ เพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ผมไม่แน่ใจว่าได้ สมัครใช้งานแบบสมัครบอกเป็นสมาชิกแบบเสียตังค์ครับไม่ได้ใช้งานของผมไม่ได้ใช้งานฟรีละนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันช่วยในการทำงานผมได้ค่อนข้างมาก นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี tools แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างที่ในหน้าจอหรือในตัวฟอร์ม Canva ที่เพื่อนๆล็อกอินเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สมัครนะครับแบบเดียวกันกับผมเนี่ยก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันน่าจะประมาณสักต้นเดือนนะครับเขาเพิ่งเปิดตัวฟังก์ชันใหม่ของตัว Canva เนี่ยออกมาอีกสักประมาณสัก 10 หรือ 12 นะฟังก์ชัน นะครับก็ยิ่งทำให้ Canva นี่มันดูว้าวมากขึ้นเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับแล้วก็มาดูจริงๆเจ้าตัว Canva เนี่ยมันสามารถทำงานเอกสารนะครับได้นะครับเขาก็จะจัดเป็นหมวดนะเป็นหมวดเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มงานดีไซน์ ที่เป็นแบบงานไฮไลท์ต่างๆนะครับงานวิดีโองาน PDF ไฟล์งานกราฟิกนะครับ งานทางด้าน Business นะครับ Create Content นะครับทำแบรนด์ นะครับสร้างการทำงานเป็นทีมต่างๆทำ Marketing นะครับมันทำได้ครบเลยนะครับแทบจะทุกงานนะครับพิมพ์งานตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่เอกสารละงานทางด้านการเรียนเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้ครูกับนักเรียนสามารถที่จะสื่อสารทำงานบางอย่างที่ร่วมกันได้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นทุกตัวนะครับ เพราะนั้นตัวที่จะเริ่มต้นนะครับเลยก็อยากจะให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะให้เห็นตัว ฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันนะครับของตัว Canva ที่มันดูล้ำๆว้าวๆนะครับ แล้วค่อยมาเจาะลงไปในส่วนของการนำเอามาใช้งานร่วมกับ ChatGPT นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลย นะครับ ก็เดี๋ยวผมเริ่มต้นจากงานเอกสารก่อน อยากให้เห็นว่าจริงๆ Canva ตัวใหม่เนี่ยที่ตัวที่เราบอกเสียค่าสมาชิกมันสามารถช่วยให้เราในการสร้างคอนเทนต์ได้พอได้เลยนะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่มี ChatGPT นะครับ สมมุตินะครับ ผมบอกว่าอันนี้คือเป็นฟังก์ชัน นะครับ อยากจะได้ body อยากจะได้ bullet อยากจะได้กราฟได้ชาร์ตเนี่ยเราสามารถบอกเขาได้เลย จริงๆผมอยากให้เขาช่วยในการ เขียนนะครับ ก็จะใช้ Magic Write นะครับเขาบอกว่าให้ use นะครับ five or more words นะครับเพื่อ describe อธิบายในสิ่งที่เราจะเขียนลงไปนะครับ เขาใช้ AI ในการประมวลผลคำของเราเนี่ยครับเราได้ละ อันนี้ไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้ตัว ChatGPT เข้ามาช่วยนะครับ ใช้ต่อสมมุตินะครับ เนี่ยครับเราก็จะได้คอนเทนต์ นะประมาณหนึ่งนะครับคอนเทนต์ประมาณหนึ่งแล้วถ้าเราอยากจะแทรกรูป นะครับเราก็สามารถแทรกได้นะครับก็จะมีรูปมีอีโมจินะครับมีโลโก้ นี้นะแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือความง่าย ของเขานะครับ ความง่ายของเขา คราวนี้นะครับ ถ้าเรามองว่าโอเค เนื้อหาที่เรามาใช้ในการทำรายงานมันไม่เพียงพอ นะครับ เราก็จะเรียกใช้งานทาง ChatGPT นะครับ สั่งใช้งานเลยครับ เนี่ยครับ เราสั่งใช้งานเราก็สามารถที่จะก๊อปเนื้อหาสาระอย่างที่ผมเคยสอนไปเราก็มาประยุกต์ ก๊อปเอาข้อมูลนี้นะครับไปใส่ ซึ่งข้อมูลต้องยอมรับว่าข้อมูลจาก AI ของ ChatGPT เนี่ยจะให้ข้อมูลที่ค่อนข้าง จะละเอียดกว่าเมื่อเทียบกันกับข้อมูลของฝั่งทางด้าน Canva AI ของ Canva นะครับ สมมุตินะครับเราก็จะได้ข้อมูล ตัวนี้ไป แล้วเราก็ไปทำเป็นคอนเทนต์นะครับ ซึ่งที่เราไปพิมพ์ลงใน Docs ตัวนั้นนะครับ ในเอกสารของเขาเนี่ยเราก็จะไปเตรียม เนื้อหาเพื่อไปทำเป็นบล็อกต่อไปได้ เดี๋ยวผมจะถามเขาต่อนะครับ ข้อมูลผมยังไม่เพียงพอ ที่จะไปทำเป็นบล็อกเวลาเราทำบล็อกเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องมีข้อมูลที่ถ้าพูดถึงบล็อกเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ ยาวประมาณหนึ่งก็ถ้าเกิดว่าเทียบก็อย่างน้อยๆก็ 1 หน้า A4 หรือ ก็ควรจะสักประมาณสัก2หน้า A4 แต่ไม่ควรยาวไปมากกว่านี้นะครับไม่ควรยาวไปมากกว่านี้ก็ถ้าคิดเป็นคำก็น่าจะประมาณสัก1,000 คำ100 ถึง 1,000 คำกำลังดี นี่ก็มีการให้ข้อมูลอื่นๆแทรกนะครับโอเคนะครับผมก็เลยอยากจะรู้ว่าผมอยากบอกว่า ช่วยออกแบบตารางเวลาการดื่มกาแฟ ที่เหมาะสม ในแต่ละวันนะ แล้วก็ copy นะครับเรา copy ข้อมูลนี้ปุ๊บนะครับ ในขณะที่เขาให้ข้อมูลเราอยู่เรา copy ปุ๊บกลับมานะครับ ว่าเรา ตรงนี้ วางข้อมูลลงไป เวลาเราวางข้อมูลลงไปข้อเสียของเขาก็คือ ChatGPT มันก็จะมีการกระโดดบ้างแล้วก็ค่อยจัดให้มันสวยงามเขาก็ทำตารางโอเคนะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่าเราว่าคอนเทนต์ตัวนี้มันยังขาดบางจุดอยู่ นะผมจะทำแบบนี้นะครับเอาใหม่ ผมจะคลิกตรงนี้นะครับช่วยออกแบบตาราง เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะมีคำแนะนำว่าเอ้ยแต่ละบุคคลเนี่ยเราก็ต้องปรับให้มันเหมาะสมผมเอาใหม่ช่วยแบบตาราง การดื่มกาแฟ นะครับที่เหมาะสม นะครับ ในแต่ละวัน ให้กับ กลุ่มให้แต่ละ ช่วงอายุ นะครับ 18 ปีถึง 25 ปี เราไม่เอาแบบนั้นก็ได้ช่วงอายุนะครับ วัยรุ่น วัยทำงาน วัยรุ่น วัย ทำงานแล้วก็ผู้สูงวัยแล้วกัน เอาแบบนี้นะครับเพื่อจะมีข้อมูลในการที่จะไปเล่นกับการเขียนบล็อก นะครับเขาจะกำหนดช่วงอายุให้เราได้ด้วยปึ๊บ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  นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับการสั่งพร้อมเนี่ยมันก็ต้องเกริ่นนำ บอกวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ แล้วก็บอกเงื่อนไขนะซึ่งเงื่อนไขพวกนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มเป้าหมายรายละเอียดต่างๆที่เราต้องการนะครับมันจะทำให้ ChatGPT เนี่ยเขาสื่อสารกับเราได้อย่างให้ข้อมูลกับเราได้อย่างต้องตามความต้องการของเราช่วงของวัยทำงานเขาตีเล้งกว้างเนี่ยครับเราก็เอาไปเล่นนะครับเป็นลูกเล่นการเขียนบล็อก นะครับ ว่าเพื่อนๆน่าจะประยุกต์ใช้งานกันได้อย่างไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมแค่มาทำให้เห็นภาพมากขึ้น สำหรับคนที่ใช้ Canva นะครับในการทำคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับคงไม่ใช่เรื่องยากแค่ว่ามีเครื่องมือ ChatGPT เข้ามาช่วยในการเสริม นะครับในการทำให้เนื้อหามันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เป็นอะไรที่ชอบเตือนcopy ต่อครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เราก็ไปทำแทรกรูปแทรกอะไรเราต่อนะครับอันนี้ผมคงไม่ได้ลง detail ในการสอนนะครับปรับแต่งอย่างมัน convert นะครับถ้าเกิดว่าเราบอกเอ้ยจะเอาไปทำเป็น presentation ก็ convert ได้ convert เป็น presentation ครับได้เลยนะครับก็ไปลองเล่นดู แล้วเขาเก่งครับเขาเก่งหรือจะมี template ให้เราเลือกอย่างเงี้ย เราว่าเราอยากเลือก template ให้มันดูน่าสนใจครับลองดูนะ เพราะเผื่อบางทีเราไปทำเป็นบล็อกนะครับเป็นบล็อก ค่อยๆเอาเนื้อหาสาระของเราเนี่ยไปใส่ ในนี้โอเคนะครับเอาต่อไปนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับอินโฟกราฟิกอะไรคงไม่มีปัญหานะให้ช่วยออกแบบได้